สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ ตอนนี้คลิปนี้ยังอยู่บ้านพ่อกานต์ชัยนะครับ ทีมงานแม่ครัว ญาติพี่น้องเพิ่นก็ช่วยกันเก็บสิ่งเก็บของนี่ครับ ก่อนที่เราจะออกไปหมู่บ้านชายแดนนะครับ สุดเขต เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมรอบๆอาณาจักรพ่อกานต์ชัย ผมเห็นจุดน้ำไหลจุดหนึ่ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งจุดนี้ รับรองว่าพี่น้องบ่เคยเห็น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งจุดน้ำไหลลงมา รอบบ้านพ่อกานต์ครับ ย่างให้ย่อยจักหน่อยก่อน บ่ายโมงออกไปเนาะ นะครับ บ่ายโมง สวยงามนะครับ บรรยากาศ ชมทุ่ง เสียงน้ำไหลไหมครับ เงียบสงบอากาศดี ความสุขครับ ความสุขที่พ่อเพิ่นวางแผนไว้ ช่วงวัยเกษียณนะครับ นี่ล่ะเพิ่นว่าสวรรค์บนดินเนาะ คำว่าสวรรค์บนดินก็คือความสุขนั่นนะครับ ความสุข การที่เรามีความสุข ได้พักผ่อน ได้อะไรที่มันบ่ยุ่งยากในสมองในชีวิต บ่มีปัญหา นั่นก็คือความสุขนะครับ แล้วก็นี่คำว่าสวรรค์ก็เงียบสงบ ไม่มีปัญหาวุ่นวาย ถือว่าจั่งซี้ก็โอเคแล้วครับ ดีใจนำเพิ่น ยิ่งตอนนี้ก็บ่มีฝนครับ เนี่ย อากาศ ญาติพี่น้องลาวก็มาตุ้มหอมกันดีครับ นี่ค่อยๆซ่อมแซมเพิ่นก็สิ ส่วนมากแถวนี้ทรายดินก็จะเป็นเหมือนทรายมูลนี่ครับ มาลง ผมว่าเป็นบรรยากาศแบบเงียบสงบอากาศดี ก็เลยอยากพาพี่น้องมาเบิ่ง ฝั่งสวนยาง สวนยางของพ่อ นี่ไหมครับ เมื่อวานที่พู้นเถียงโน่นพุ่น ลงไปเนี่ย น้ำมันจะไหลจากจุดมองครับ มาตัดเทิงเขาทั้งพุ่น ลงมาตามเส้นนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเส้นนี้ เพื่อที่จะไปนำห้วย ลำธารตามห้วย ไปลงโขงครับ ไปซื้อปลากับพ่อกานต์ชัยเมื่อกี้ ยังเห็นบรรยากาศเก่าๆ อยู่เลยพี่น้อง บรรยากาศที่เพิ่นพากัน น่าจะรับจ้างดำนาบ่ครับ บ่แม่นลงแขก รับจ้างดำนา คนประมาณอยู่เกือบ 10 นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศ โอ้ ดีมาก สวยงาม พ่อกานต์บอกให้ไปถ่ายอยู่ ว่าผมว่าสิหาจังหวะไปถ่ายอยู่กลุ่มนี่ แต่ว่าเส้นทางจำทางบ่ได้เมื่อกี้ นี่ครับ ต้นน้ำเนี่ยจะมาจากเขา เพราะว่าพ่อกานต์ชัยบอกว่า เส้นทางน้ำเนี่ยจะมาจากเขา แต่เถียงนาน้อยก็ยังสวยงาม ริมเขานะครับ มาจากโน่น ปึ๊บ นี่ตรงที่แปลงของพ่อกานต์ชัย ต้นน้ำพอมาลงจากเขานี่ก็เพิ่นวางท่อลอดมานี่ครับ นี่ ผ่านตรงนี้ วิวพันล้านนะครับ นี่ ไหลมาเนี่ย ไปตามห้วย ผมจะไปนำเห็นได้บ่เด้อ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะ เพิ่นน่าจะแต่ง บรรยากาศนี่ โอ้ ถือว่าสุดยอดครับ หายาก หายาก แมกไม้ชายป่า ว้าว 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 แดดบ่มีครับ เลยเป็นตาย่าง ก็เลยว่า กินข้าวแล้วพากันย่อยจักหน่อยก่อน จั่งสิเข้าไปหมู่บ้านชายแดนที่พ่อสิพาไป นี่ พี่น้องมาเบิ่ง เสียงน้ำลำธารก็สุดยอดแม่นบ่พี่น้องวะ นี่ครับ มันจะไหลไปตามร่องตามห้วยนี่ โอ้ ลงไปเถียงที่เฮาไปเบิ่งบักเงาะกับทุเรียนข้างล่างนะครับ แล้วก็จะลงโขง ฝนมาอีกแล้ว เอ้า นี่ครับ บรรยากาศ วิวพันล้าน เอ้า ฝนมาอีกนะครับ แต่ปล่อยๆ นะครับ คลิปนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศจากต้นน้ำต้นทางนะครับ น้ำห้วยที่จะลงไปทางโขงนะครับ ซึ่งผ่านบ้านพ่อกานต์ชัย บ่นึกเลยว่าสิเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ วานก็ราบรื่นนะครับ ในการจัดงานราบรื่น ลุล่วงไปด้วยดี ถือว่าเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ถามผู้ใดก็ความเดียวกันครับ แกเป็นคนมีจิตใจเมตตาตั้งแต่เป็นหนุ่ม ตั้งแต่แม่ลาวพุ้นครับ ยายเซียนนะครับ ทำเพื่อชุมชนสังคม เพิ่นก็บ่ได้เริ่มต้นจากว่าครอบครัวที่มีที่นั่นนะครับ แต่เพิ่นมีใจมีเมตตากับญาติพี่น้องสุคนนะครับ ที่เพิ่นดูแลกันนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นั่นคือนิสัยและก็ตัวตนของพ่อกานต์ชัย แล้วก็พ่อแม่ แม่เพิ่นนะครับ เอา คลิปนี้พาน้องมาชมบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ